สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Feemz Panuwit ครับผม วันนี้ก็เผอิญ ไปดูใน แอป TikTok มา เห็นเขากินไอ้นี่ โอ้โห โคตรน่ากิน ช้าอยู่ใย จัดมาหนึ่งถุง เบ้อเริ่มเลย อันนี้ 1 กิโล เขาบอกว่าแถม พริกอะไรนะ พริกเกลือมาให้ด้วย นี่ พริกเกลือที่เขาแถม โอ้โห กระจอกหนึ่ง เรามาลองชิมกันดีกว่านะครับ แกะยังไง โอ้ นี่คือถุงตั้งดีละ มันถุงมันจะรั่วนิดนึงด้วย โอ้โห โคตรเยอะ โอ้โห เยอะจัด ว้าว ว้าว มีถุงเปล่ามาด้วย อะไรเนี่ย ถุงเปล่าก็มีนะจ๊ะ โอ้โห เขาบอกว่ามีประมาณ 60 มั้ง เดี๋ยวแกะ พริกเกลือสูตรเด็ดของเขา เขาบอกว่างั้น โอ้โห มันก็พริกเกลือธรรมดาหรอวะนี่ นี่ เขาบอกว่ามันเป็นลูก พีชแดงหรือว่าท้อแดง แต่ว่า ถุงมันเขียนว่าพีชนะครับ โอ้โห มันก็มีลูกเล็กลูกใหญ่ปะปนกันมานะฮะ ผมจะลอง ว้าว น่ากินจัง อื้อหือ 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 กัดไม่เข้า เพิ่นกัดบ่เข้าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมีดแป๊บนึง ขอไปเอามีดแป๊บนึง กลับมาแล้วพร้อมกับมีด <laughs> กัดไม่เข้า ฟันไม่แข็งแรงพอจ้ะ นี่ข้างในมัน โอ้ เนื้อเยอะอยู่นะ เดี๋ยวมาตรงไหนดี ทางนี้แล้วกัน ลองจิ้มกับ พริกเกลือสูตรเด็ดเขาบอกมา ไม่เหมาะกับคนฟันไม่แข็งแรง หอม หวาน แต่ว่าคนที่จัดฟันมา หรือว่าคนที่แข้วบ่ดี ก็จะกินยากนิดนึง แต่ว่ากินกับพริกเกลืออร่อยมาก กลิ่นลูกมันหอม หวานๆ หอมๆ เปรี้ยวนิดๆ เหมาะกับคนแข้วดี ขออีกสักลูก <coughs> ข่อยกัดบ่เข้าแหม
Oh my God.
มันจะมีในมันนิดเล็กๆ จริงๆ มันก็กินได้เลยนะ คันว่ามันอันใหญ่มันก็จะกินยาก พอดีเตรียมน้ำปลาหวานมานำ ว้า ไม่ใช่น้ำปลาหวาน กะปิหวาน อร่อย คนที่แข้วไม่ดีต้องหั่นบางๆ อย่างนี้ มันจะโอเค มันบางๆ เดี๋ยวคิดว่าจะไปกัดได้ พริกเกลือจักบาทนั่นน่ะ มา พีชแดง พีชหรือท้อแดง เออ แล้วแต่จะเรียกเลย นี่ เห็นเขากินในคลิปโคตรกรอบ มันไม่ได้กรอบขนาดนั้นเด้อสู อันนี้ก็ซื้อมากินเองเด้อ ไม่ได้ว่าเขาส่งให้รีวิว นี่ลูกบักใหญ่อันนี้ กัดบ่เข้า ขอปาดดีกว่า ปาดบางๆ แล้วชีวิตจะดีขึ้นครับ นี่ บางๆ ใส่กับกะปิหวานของเรา มาพร้อมกับหอมแดง เข้ามารับชมแล้วกดไลค์ให้ได้ยังเอ่ย กดไลค์กดติดตามให้บ้างนะครับ รสชาติดีนะ ติดที่ว่ามันเหนียวไปหน่อย หรือว่าลูกใหญ่มันเลยเหนียว เดี๋ยว ลูกเล็กดู ลองลูกเล็กนะ ลองลูกเล็กนะครับ มันจะเหนียวจริงไหม ลูกเล็กดีกว่า นิ่มกว่าเยอะเลย ลูกเล็กนิ่มกว่า จริงๆ กัดได้ กัดได้แต่เหมือนมันจะโยก ฟันจะโยกนิดนึง <laughs> ใช่ครับ กะปิหวาน โอ้ คอนเฟิร์มนะครับว่า ไม่ใช่บ๊วย มันคือพีช หรือท้ออันแหละ บ๊วยจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อีกลูกหนึ่ง เพื่อนๆที่อยากกินก็ไปกดสั่งได้ที่แอปต๊อกนะครับ อันนี้ถุงละประมาณ 60 กว่าบาท ว้าว แดง ต้องมีตัวช่วย นี่ กินกับกะปิหวานอร่อยมาก สำหรับคนที่ฟันไม่ดีต้องระวังนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเหนียว มันไม่ได้กรอบนะ มันกรอบอยู่ แต่มันกรอบแบบเหนียวๆ อ่ะ คันแข้วบ่ได้แข็งแรงก็จะโอเคอยู่ แข้วผู้ข้าบ่แข็งแรง บ่สตรองอะนะ พริกเกลือให้มาหน่อยโพด ซองเปล่าก็มี อันนี้ซองเปล่า แต่ว่าได้เบิ้ลนะครับ เบิ้ล อันนี้จนจะปริออกมาแล้ว กินเลยแล้วกัน ว้าว งัดกันจนมัน อันนี้น่าจะโอเค <laughs> ไม่เข้า เหมาะสำหรับคนแข้วดี แต่ว่าแซ่บคือเก่า เฮ้ย ดูเนื้อมันดิ แดงดีขนาด กะปิหวานอีกจักหน่อย แนะนำหั่นบางๆ หั่นบางๆ ก็ชีวิตจะดีขึ้น ไม่เข้า เกือบหาพอ ขวนมันแข็ง เอาบ่ ขวนเพิ่นว่า หั่นแล้วก่อน บางๆ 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 ดีขึ้นเยอะ <laughs> นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบมาเพียงเท่านี้นะครับผม คลิปต่อไปจะทำอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ติชมได้นะ ไปละ บ๊ายบาย